Hva er datoen i dag? Hva er datoen i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ Datoen i dag er Datoen i dag er วันนี้วันที่ วันที่ เก้า เดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราพูดเป็นภาษานอร์สได้ว่า Niende januar to tusen og tjueen. Niende januar to tusen og tjueen. อีกครั้งนะคะ Niende januar to tusen og tjueen. เห็นวันที่ปุ๊บ อ่านได้ปั๊บ Niende januar to tusen og tjueen. Niende januar to tusen og tjueen. รอบสุดท้ายค่ะ Niende januar to tusen og tjueen. ถ้าอยากฝึกการพูดวันที่ไปด้วยกันตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วจะมีกระดิ่งขึ้นมาแจ้งเตือนทุกๆวันว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ในภาษานอร์เวย์ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ